ในวาระดิถี มงคลโอกาส วันมหาสงกรานต์ สงกรานต์มีธรรมะ ปรากฏอยู่ในน้ำสามประการ หนึ่งน้ำมีปกติเย็น สองน้ำมีปกติใส สามน้ำมีปกติเข้ากันได้กับทุกอย่าง น้ำมีปกติเย็นในวาระสงกรานต์นี้ รักษาใจให้เย็น เหมือนสายน้ำ น้ำมีปกติใส ทำใจให้ใส ทำใจให้สบาย มีความจริงใจต่อกัน และน้ำมีปกติเข้าได้กับทุกสิ่ง หมายความว่าสิ่งใดก็ตามที่เราไม่พอใจ เราก็สามารถนำธรรมะจากน้ำมาประยุกต์ใช้ได้ และสิ่งสำคัญที่สุด อย่าลืมพระอรหันต์ในบ้าน ซึ่งเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ น้ำคำจากพ่อจากแม่ คือพรที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับการดำเนินชีวิต ขอเจริญพร